อยู่ใน U ใช่ไหม
ผมต้องเขียนว่า 119 ยังไม่ได้มาสี่
เวลาทำ prime ก็คืออยู่ใน U แต่ไม่อยู่ในตรงนี้
2 1 2 5 6
อยู่ใน U
7
1 1 2 5 6 7 8 9
แต่ไม่อยู่ในเนี้ย เลขอะไรบ้าง 1 2 5 6 7 8 9ก็เขียนมา 1 2 5 6 7 8 9
รับเหมือนเดิม
ครับ ข้อ 3 ก็คล้ายๆกันนะ ข้อ 3 นี่หาอะไร นี่ก็ไม่ยาก ข้อ 3 นี่หาอะไรลูก A union B prime A union B prime หาอะไรมาก่อน หาอะไรมาก่อน A union B A union B มีอะไรบ้าง 1 2 3 4 6 8 ใช่ไหม อันนี้คือ union 1 2 3 4 6 8 แต่เขาให้หาอะไรลูก A union แล้ว prime แปลว่าอยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A union B มีเลขอะไรอ่ะ
5
5
7 9
5 7 9 โอเค ค่อยๆไปนะครับ ไปคล่องก็ปรึ๊ดได้เลยเนาะ ข้อ 4 A prime prime เฮ้ย กี่ prime เนี่ย เรียนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนนู้น
เอคู่ทำ
คู่ prime คู่ prime ตอบอะไร
เอง
A
อืม
ลอก A มา 1 2 3 4 ไหนเปาเชี่ยวชาญ
เซฟ ไม่ อ๋อเออเซตเชี่ยวชาญเรื่องแยกตัวประกอบมึงเนี่ยโคตรเชี่ยวชาญ
เอาไปหัดแยกใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเล่นอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
มาเล่น
เฮ้ย
เดี๋ยวโดน
ไหม
เล่นอะไรของมึงเฮ้ยถ้ามันโดนเข้ามาจะเป็นยังไงเฮ้ย
พ่อ
ครูไม่เล่นกับผมเลยอะ
เฮ้ย คิดบ้างดิเฮ้ย
อันนี้ก็อย่าไปต่อยเพื่อน
ตาย
ต่อมาครับข้อ 5 A ลบ B union C
โอ้โห
A ลบ B union C หาอะไรก่อนครับ หาอะไรก่อน
ไม่รู้เรื่องเลยว่ากูผิดเลย
หาในวงเล็บก่อนเวลาทำหาในวงเล็บก่อน
เรื่องเรื่องเลย
ครูหา B union C ก่อน
2 3 4 5 6 8
ว่าทำที่นี่ครับ
Union แปลว่าเอาหมดใช่ไหม 2 3 4 5 6 8
3 4 5
ใช่เหรอใช่เหรอ
union แปลว่าเอาหมด A B union C ใช่ไหมเอาหมด
ใช่เหรอวะไอ้โอ้
อืม
A ลบ
บี
A ลบนี่คำตอบอยู่ที่ A นะครับ คำตอบอยู่ที่ A นะครับ อยู่ใน A ไม่อยู่ในเนี้ยเลขอะไร
หนึ่ง
หนึ่ง
1อย่างเดียว
เย
ก็เขียน้ไป1อย่างเดียว
มึงอยากทำข้อนี้
ไอ้ต่อต่อ เราไม่ขอพวกเรา เหี้ย
มันต้องใช้สูตรข้างหน้า
เรื่องมึงดิ
ข้อ6ครับ
ไอ้เปาไอ้เหี้ย
A
พ่อมึงตายเหรอ
prime union B prime แล้วก็ prime อีกรอบ
ชัวร์
อืม เอา
ถ้าคนซื่อๆก็ต้องไปนั่งหาอะไร A prime แดดหาอะไรอีก B prime แดดเอามาทำอะไรอีก union แดดแล้วมาทำอะไรอีก A prime union B prime prime อีกรอบแดดกี่บรรทัดจบ
ไม่จบ
หลายจบถูกไหมหลายบรรทัดถูกไหมครับ ทีนี้เราเรียนแล้วโดนจิกอารมณ์เปลี่ยนใช่ไหมเราเอามาใช้ครับ ก็กลายเป็นอะไรครับ A prime prime โดนจิกจากยิ้มเป็นหน้างอแล้วก็ B prime prime ถูกไหมครับจะจิกให้มันถูกไหมลูก prime 2 prime ตอบอะไรครับ
สองตัวสี่
A ก็ย่อเหลือแค่นี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นไปนั่งท่องมานะหน้า12 หน้า 13 นะ
มึงเอากลับบ้านมึงถ่ายรูปไป
A กับ B intersect กันครับตอบอะไร
สอง
2 4 จบถูกไหม ข้อ7ง่ายๆข้อ7ง่ายๆ A ลบ B ตอบอะไรลูก B ลบ A แปลว่าอยู่ใน B
หืม
ไม่อยู่ใน
เอลบบี
ขอโทษข้อ7 A ลบ B เนาะ ไม่ลบ A ขอโทษ A ลบ B โอ้ย A ลบ B เท่าไหร่ อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B เลขอะไรบ้าง
หนึ่งสาม
Yes
1 3 8 B ลบ
หนึ่ง
A ครับอยู่ใน B แต่ไม่ซ้ำใน A
หกแปด
6 กับ
แปดครับ
8ข้อ9 C ลบ A อยู่ใน C ไม่อยู่ใน A เลขอะไร
ห้าหก
5 6 5 6ข้อ10ต้องใช้อะไรครับโดนจิกอารมณ์เปลี่ยนอีกถูกไหม ข้อ10ข้อ10โดนจิกอารมณ์เปลี่ยนลองทำซิได้อะไรกัน
สองหนึ่ง
1 2 4 5 6 8
เด็กขี้
มันกลายเป็นอะไร B
เด็กขี้
เนี่ย
อาจจะเป็น B prime ใช่ไหม intersect C prime แล้ว prime logic ก็ B prime prime union กับ C prime prime ก็กลายเป็น B union C
ที่เอไม่คือ
เอาหมดใช่ไหม B union C ก็มีอะไรบ้าง
2 4 5 6 8
2 3 4 5 6 8 นะครับ
ที่มันเป็น
ดูข้อ 13 ใหญ่หน่อยลูก หน้า 21 หน้า 21 ข้อ 13 ใหญ่ เขาให้ใช้แผนภาพ Venn and Euler นะครับ ให้วาดรูปยังไงก็ได้ ให้เป็นไปตามคำสั่งในแต่ละข้อนะ ข้อ 1 ครู sample ให้ก่อน ข้อ 1 เขาบอกว่าอะไร
สมาชิกทุกตัวของ A
สมาชิกทุกตัวของ A
เป็นสมาชิกของ B
เป็นสมาชิกของ B
แต่สมาชิกบางตัวของ B
แต่สมาชิกบางตัวของ B ไม่เป็นของ A เฮ้ย วาดไงดีเนี่ย
A เลข B ไง A วงเล็บของ B วงจร A
วาดไง สมาชิกทุกตัวของ A เป็นสมาชิกของ B แต่ว่า B ไม่ได้เป็นของ A หมดใช่ไหม ก็วาดเป็นไง
ก็ A อยู่ข้างใน
A อยู่ข้างใน B อยู่ข้างนอกถูกต้องครับ ข้อ 2 อันนี้ข้อ 1 นะครับ อันนี้ข้อ 2 ในข้อ 13 ใหญ่เนาะ หน้า 21 นะ ข้อ 2 เขาให้อะไร A เป็น subset B และ B เป็น subset C จะวาดไงบ้าง จะวาดไงดี
3 6 2
3 วงซ้อนกันอย่างนี้ก็ได้ A B C ครูถามนิดนึง บางคนชอบ advance A กับ B อันเดียวกัน C อย่างนี้ได้ไหม
ได้
ได้ บางคน advance อีก A B C อย่างนี้ได้ไหม
ได้
ได้ นะ วาดเป็นหลายๆกรณีก็ได้ครับ หรือบางคนอาจจะอย่างนี้ก็ได้ A แล้วก็ B C ก็ได้ เพราะวาดได้ทั้ง 4 รูปไง ข้อ 2 อ่ะ วาดได้เยอะใช่ไหมครับ คิดให้หลายๆแบบนะ เวลาไปสอบนะครับ อย่าไปคิดแค่แบบเดียวนะ มันเป็นได้หมดนะครับ ลอกไปว่ามันมีหลายกรณีนะ เผื่อไปนั่งทำข้อสอบนะครับ จะได้จินตนาการมันได้เยอะๆหน่อย
สวยมัน
ข้อ 3 ครับ
ไม่รู้ว่าบ้านมันมีบ้านที่ไม่ใช่ไหนก็อยู่ได้
A intersect B
ก็คงจะเปิดพอเลย
C intersect B A เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ขอโทษ A เป็น subset B C เป็น subset B A และ C ไม่เป็นสมาชิกร่วมกันทำไง
ไม่ค่อยคิดเลย ยาก
ข้อ 3ทำไงดีเนี่ย
เวลาพวก
จินตนาการหน่อยสิ
เอาเวลาสอง ที่มันติดไป
จินตนาการหน่อยสิข้อ 3 A เป็น subset B
ข้อที่สอง เปลี่ยน
C เป็น subset B A และ C ไม่มีสมาชิกร่วมกัน A และ C ไม่เป็นสมาชิกร่วมกันทำไงครับ วาดไงดี นะ A เนี่ยอยู่ใน B ใช่ไหม C ก็อยู่ใน B ถูกไหม แต่ A กับ C ไม่อยู่จะไม่เป็นสมาชิกร่วมกันก็
สองวง มันอยู่ใน C
แล้วอย่างเงี้ยได้ไหม
เอ้ยอยู่ใน B
ตามเงื่อนไขไหมล่ะ ดูดีนะ งงบอกนะครับ มีปัจจัย
อ่า
เพราะเป็น subset ไง subset แปลว่า A มันต้องไม่เล็กกว่าก็ต้องเท่ากัน
เอ้า
เป็นรูปอื่นไม่ได้ต้องเป็นรูปนี้นะ
อะไรมึง ไม่ว่าอะไรเฮ้ยมึงตัดผม นานละ มึงตัด ใส่มันข้างไม่ใคร
ข้อ 4 ทำไงครับ
มึงอาบน้ำไหมเนี่ย มึงไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม
ข้อ 4 ข้างล่าง
เมื่อเช้า
B เป็น subset C
เออไม่ได้อาบไม่ได้อาบกูว่าแล้วรู้
แต่ C ไม่เป็น subset B ขอโทษ
ไหน มึงตื่นเช้า
B เป็น subset A
มึงตื่นแค่ 7 โมง
C ไม่เป็น subset B
รู้กูรู้
อย่างวะ
แล้วก็ A intersect C ไม่เป็นเซตว่าง
หมอฟูฮะ
ไม่ใช่ มันข้างใส่แบบนี้
อันนี้ข้อ 4
กูรู้
อันนี้ข้อ 3
รู้สั่งแล้ว
B เป็น subset A C ไม่เป็น subset B A intersect C ไม่เป็นเซตว่างใครวาดยังไงบ้างเร็ว
ไม่อยากแก้อะไร
ช่วยหน่อย
B C C เฮ้ย subset A C ไม่เท่ากับ B ก็วาดแยกสองวง
วาดแยก วาดอะไรแยก
วาด อะไร
B เป็น subset A
B อยู่ใน A
B อยู่ใน A ลองดูซิ ช่วยหน่อย
แล้วก็ กับ B ก็วาดวง C แยกอีกวง
นี่คือ A ใช่ไหม B A เนาะ C ไม่เป็น subset B แต่ A กับ C A intersect B เอ้ย A intersect C ไม่เป็นเซตว่าง แปลว่ามีการคล้องกันไหม
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
A ซ้ำ C เราไม่ว่างอ่ะ แปลว่ามีคล้องใช่ไหม
ก็เชื่อม
แสดงว่า C อยู่แบบไหน
ค่าความเองแต่ไม่ความเอง
อย่างนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ ใช่เปล่า
อะไรวะ
มันชอบหักอ่ะ
ไหนดูดิไหนดูดิ
หรือใครจะวาดนี้ก็ได้นะ
สอบ แล้วแบบ อุ้ยเชี่ยหักหมด
ประเภท advance นิดนึง
เฮ้ยเออ ไอ้เหี้ยแม่งหาดีกว่า น่าสนใจนะ
อย่างนี้ก็ได้
ไม่ต้องแข่งเลย ไอ้เหี้ยหาไม่ได้โอ้ไฟมันไม่ได้คุณภาพอะ
อย่างนี้ก็ได้
ไส้ไม่ได้คุณภาพอะ
ไอ้ตัวนี้เหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าอ้วน อย่าขี้เหนียว
ใช่ไหม C ก็ไม่เป็น subset B ถูกป่ะ วง C ไม่ได้อยู่ในวง B เลยถูกไหม หรือใครจะคิดนี่ก็ได้
อะไรของมึงวะ ไอ้คน
เห็นไหมอ้นอยาก
ก็ได้ ขอโทษค่ะ
กูไม่ได้
ได้หมดเลยเนี่ย
กูแค่คิดว่ามึงกลัว
ได้หลายกรณีนะครับ
ถ้ามีไปสอง
ครูครับ B มันซ้ำ C ได้เหรอ
B ซ้ำ C
ไม่ได้
อ๋อขอ B ซ้ำ C ก็ไม่ได้ไง
เช
ก็ไม่ได้ซ้ำไง
B ไม่หมายถึงว่าแล้วก็คร่อม B อ่ะ
ครูเขียนไปคล้องในบีหรือเปล่า
คร่อม B ไปด้วย
คล้องได้ แต่ไม่ใช่เป็น subset นี่
คือแบบห้ามทั้งหมดใช่ไหมครับ
เออ ใช่ห้ามทั้งหมด subset แปลว่าอยู่ข้างในทั้งหมดหรือว่าเท่ากันถูกไหม แต่อย่างเงี้ย มันแค่เข้าไปนิดเดียวถูกไหม แต่ว่า C มันไม่ได้อยู่ใน B ถูกไหมครับ ใช่ก่อน ได้หลายกรณีนะ ได้หลายกรณี
เอาความที่ไม่เคย กูไม่รู้เหมือนกัน นี่มันคืออะไรวะ
เดี๋ยวขอขั้นรายการด้วยกราฟหน่อยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขั้นรายการด้วยกราฟนิดนึงนะครับ ในนี้มันจะมีทฤษฎีกราฟกับทฤษฎีจำนวนนะ
ดูข่าว
มันจะรวมอยู่2บทตรงนี้นะครับ
เสร็จแล้ว
พอดีเลขหน้ามันจะไม่ได้เรียงเป็น เลขหน้ามันไม่ได้เรียง1 2 3แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอทฤษฎีกราฟเนี่ยตามปกติเรียนตอนม.6 เทอม2ไม่เป็นไร แต่บทนี้มันไม่ยากบทนี้ไม่ยาก บทนี้ไม่ยากนะครับบทนี้สนุก เขาคงเห็นว่ามันสนุกมั้งเขาก็เลยเอามาให้เรียนก่อน นะ ทฤษฎีกราฟเบื้องต้นนะครับ คือเนี่ย เวลาเราเรียนเรื่องทฤษฎีกราฟเนี่ย หลักๆมันประกอบไปด้วยจุดกับเส้นนะครับ จุดกับเส้นเชื่อม มีจุดเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเส้นเชื่อม จุด2จุดนะ จุด A จุด B แล้วก็มีเส้นเชื่อมนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ จุด A แล้วก็เส้นเชื่อม นะ เห็นไหม อันนี้คือหนึ่งเส้นเชื่อมนะครับ
โล
เพราะว่าวนกลับมาที่เดิมนะ มันจะมีจุดกับเส้นเชื่อม มาดูก่อนเลยนะ เรื่องกราฟตรงกลางหน้ากระดาษนะครับ เขาบอกว่ากราฟเป็นอะไรบ้าง เป็นแผนภาพที่ประกอบด้วยจุดยอดนะครับ และเส้นเชื่อมระหว่าง2จุดยอดนะครับ จุดยอดเขาก็เรียกว่า vertex นะอ้นเปิดเลยลูก หน้าแรก จุดยอดเขาเรียกว่า vertex นะครับ เส้นเชื่อมเขาเรียกว่าอะไร อ่านว่าอะไร edge edge นะ โดยกราฟนะครับ ประกอบไปด้วยเซตจำกัด2เซตนะ เซตจำกัดแปลว่าอะไรลูก นับได้ไหม
ได้
นับสมาชิกได้นะครับ กราฟเนี่ยนะครับ ประกอบด้วยเซตจำกัด2เซตนะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็จะเป็นเซต ที่แทนด้วยจุดยอดนะครับ 1 ซึ่งเซตจุดยอดตัวนี้เขาจะไม่เป็นเซตว่าง ห้ามเป็นเซตว่างนะครับ ในเรื่องนี้นะ ข้อ1เลย เซตที่ไม่เป็นเซตว่างของจุดยอดก็คือมันจะมี คือเซตของจุดยอดนั่นแหละ เวลาเขาเขียนนะ เขาจะเขียนว่า V วงเล็บ G จุดยอดของกราฟ G นี่คือกราฟ V นี่คือ vertex แปลว่าจุดยอด เซตจุดยอดของกราฟนะครับ 2 เซตของเส้นเชื่อม S ก็คือเส้นเชื่อมใช่ไหมของกราฟ อันนี้แปลว่าเซตของเส้นเชื่อมของกราฟนะครับ แล้วก็มีข้อตกลงนะครับ ถ้าเอาตัว V วงเล็บ G นะครับ ไปใส่ F จะแทนด้วยจำนวนจุด นะ ใส่ F แทนด้วยจำนวนจุด ถ้าเอา E วงเล็บ G นะครับ ใส่ F เขาเรียกว่าจำนวนเส้นเชื่อมนะ เขาเรียกว่าจำนวนเส้นเชื่อมนะครับ
ลอง
ดูตัวอย่างข้อที่2ก่อนครับ ตัวอย่างข้อที่2ข้อ1นะครับVG มีเซตอะไรบ้าง เป็นเซตอะไรบ้างมา ไล่มา VG ก็คือเซตของอะไรลูก จุดอะไร
G
จุดยอดใช่ไหมนี่ ตัวอย่างข้อที่2นี่ เขียนไว้ข้างๆ VG มีอะไรบ้างแล้ว ก็มี A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ E ใหญ่ D ด็อกใหญ่ จบ ถูกไหม F V G ด้วยF V G นับครับ มีสมาชิกกี่ตัว
ห้า
1 2 3 4 5 ตอบ 5 ยังข้อ 1 อยู่นะ ยังไม่ไปข้อไหนนะEG ครับ เซตของเส้นเชื่อม เส้นเชื่อมมีอะไรบ้างลูก E ห้อย 1 E 2 E 3 E 4 E 5 E 6 F E G มีเท่าไหร่ลูก มีเท่าไหร่คะ6เดี๋ยวทันไหมลูก ได้เรียนแล้วใช่ไหม มีห้องไหนยังไม่ได้เรียนบ้าง
เอา
เรียนแล้ว
เรียนแล้วเรียนถึงไหนบ้าง
เรียนถึงในให้หาเขาจะให้โจทย์มาแล้วให้หาเส้น
วิ่ง เองมา
ก็เพิ่งเรียน
ของผม
ล่าสุด วันศุกร์
ข้อ 2
ห้องผมมันไปถึงไอ้ที่มันเป็นพวก ที่ไอ้คอมพิวต์ไบพาไทยอะไอ้หลังๆไบพาไทยหลัง
แล้ว
อ๋อเรียนไปไกลละ
อ่ะ
ข้อ 2
ๆจะจบแล้ว
โคตรเร็วอ่ะ
จะจบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ห้องกูแบบกิจกรรมเยอะอะ
ข้อ2 มาข้อ 2
เยอะมากกิจกรรม
แต่เรียนคู่กันไป2บทเนี่ยเหรอ
ครับ
เซตด้วยไอ้นี่ด้วย
ครับก็สองวิชาเพิ่มเติมตัว
มาข้อ2ครับVG เป็นเท่าไหร่ลูก VG เป็นเท่าไหร่เร็ว มี A แล้วอะไรอีก A B C D ใช่ไหมครูถามก่อนมีแค่ A B C D เปล่า ไม่ มันมีรูปข้างๆด้วยใช่ไหม เขียนมาให้หมดถูกไหม รูปที่แยกออกไป